ค่ะพ่อแม่พี่น้องนะคะ เรามาพบกันอีกเช่นเคยนะคะวรดายังไม่ไปไหนนะคะวรดาก็ยังอยู่บ้านนะคะ เนื่องจากมีสินค้าเอามาพร้อมกันมากนะคะวรดาก็มีถือโอกาสลงคลิปให้พ่อแม่พี่น้องเหมือนเดิมนะเรามีกิ่งพร้อมขายสินค้าของเรามีแท้แน่นอนสินค้าของเราตรงหน้าปกนะคะ วันนี้เราก็จะมาพิเศษให้ท่านเหมือนเดิมผ้าสวยๆงามๆนะคะ ผ้าของเรา ผ้าของเราเป็นผ้าดักแด้นะคะ เป็นผ้าดักแด้อย่างดีนะคะ เป็นผ้าดักแด้ที่แบบว่า เกรดคัดมาแล้วนะคะ เราก็จะมาให้ท่านในคลิปนี้จะเป็นผ้าหนึ่งคูณสองเมตรนะคะ เป็นผ้าดักแด้เนาะ ผ้าดักแด้ของเรานี่จะมีหลายแบบนะคะ บางแบบก็แข็งๆหยาบๆนะคะ บางแบบก็สีไม่คมไม่ชัดไม่สวยนะคะ แต่ของเรานี่รับรองเลยนะคะ เป็นผ้าดักแด้ที่โอเคนะคะ สินค้าของเราขายราคาที่พออยู่ได้ เราไม่ได้ขายสูงมากมายนะคะ ตามท้องตลาดบางกลุ่มบางที่ก็ขายสูงกว่าเรานะคะ แต่เราขายพออยู่ได้นะคะ สินค้าของเราอยู่ที่จังหวัดสกลนครนะคะ เพจของเราหรือร้านของเราก็อยู่ที่จังหวัดสกลนครนะคะ อันไหนที่ขายได้ลดได้ อันไหนที่แบ่งปันกันได้วรดาก็แบ่งกันปันกันนะคะ สินค้าของเรามีกิ่งพร้อมขายเราแบ่งปันกันไปทุกๆคลิปนะคะ แล้วแต่โอกาสแล้วแต่จังหวะเนาะเราจัดคลิปพิเศษอย่างเช่นคลิปนี้นะคะ ปกติผ้ารุ่นนี้ต้องขายหกร้อยเก้าสิบแต่วรดาก็ยังมาพิเศษให้พ่อแม่พี่น้องนะคะ เป็นผ้าดักแด้เนื้อดีมากนะคะ ตัวนี้เป็นเนื้อดีเนื้องามสีก็สวยนะคะ เป็นสีพาสเทลนะคะ สีพาสเทลบางคนก็อาจจะบอกว่าผ้าดักแด้คืออะไร ผ้าดักแด้ก็เหมือนกับผ้าไหมนะคะพ่อแม่พี่น้องแต่เนื้อมันจะละเอียดแบบไม่ถึงผ้าไหมเป็นรองลงมาแต่ความทนทานก็โอเค ถือว่าใช้ได้สมน้ำสมเนื้อสมราคานะคะ เพราะว่าวรดาขายก็ไม่สูงมากนะคะ ขายในราคา อ่าผืนละห้าร้อยห้าสิบวรดาก็ได้แค่ห้าสิบบาทเท่านั้น วันนี้เราก็มาพิเศษให้นะคะ สินค้าของเราโอเค สตาร์ทเลยนะคะ วันนี้ก็รู้สึกเวลาก็ดึกแล้ววรดาก็ทำงานหลายอย่างเนาะ นี่ค่ะผืนนี้สวยค่ะ ลายมาใหม่เลยนะคะ วรดาก็จัดโปรให้ท่านนะคะห้าร้อยห้าสิบบาทนะคะ วันนี้เราพิเศษให้เลยเนาะห้าร้อยห้าสิบบาทผ้าดักแด้เนื้อนิ่มเนื้อดีนะคะ อ่าความกว้างหนึ่งเมตร ยาวสองเมตร แต่สองเมตรกว่าอยู่แล้วนะคะ ผ้าดักแด้ไม่มีคำว่าขาดจากสองเมตรเนาะสินค้าของเราโอเค ทุกผืนทุกชิ้นทุกอันนะคะ เราขายเอาพออยู่ได้นะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะ ท่านใดสนใจทักทายเข้ามานะคะ อันนี้กว้างหนึ่งเมตร ยาวสองเมตรนะคะ เราจัดให้ท่านเพียงห้าร้อยห้าสิบท่านดูเชิงดูลายนะคะ สวยแท้แน่นอนนะคะ ผ้าของเราการันตีได้เป็นผ้าใหม่ไม่ใช่ผ้าตกค้างนะคะ ผ้าเพิ่งตัดมาใหม่ๆ ผ้าเพิ่งตัดมาจากกี่ทอใหม่ๆเลยนะคะ สวยค่ะ อันนี้ number หนึ่งห้าร้อยห้าสิบนะคะ ต่อมาเป็น number สองนะคะ อันนี้ก็สวยนะคะ ผืนนี้ก็งาม อันนี้ออกน้ำตาลนิดหนึ่งนะคะ ท่านดูเชิงดูลายนะคะ สวยค่ะ ผ้าของเราเป็นผ้าที่ใหม่นะคะ เพิ่งตัดจากแม่กี่ทอมานะคะ สีคมชัดนะคะ ท่านดูดีๆนะคะ งามมากเลยนะคะ เราก็มาจัดโปรให้ท่านผืนนี้นะคะห้าร้อยห้าสิบมาใหม่ทุกทุกอาทิตย์นะคะ สินค้าของเรานะคะ มาใหม่ทุกๆอาทิตย์นะคะ ท่านต้องการทักทายกันเข้ามานะคะ เราพิเศษให้แล้วห้าร้อยห้าสิบบาท number สองนะคะผืนที่สองในคลิปนี้นะคะ ดูผ้าของเรานะคะ สวยการันตีได้เลยผ้างามนะคะ สินค้าของเราสวยตรงหน้าปกทุกชิ้นทุกอันนะคะ เรามาพิเศษให้ท่านอยู่เรื่อยๆเลยนะคะ อันนี้ก็ดักแด้ อันนี้เนื้อนิ่มนะคะ เนื้อนิ่มสีสวยนะคะ เป็นสีกะปิอ่อนนะคะ ตัวนี้เรียกสีกะปิอ่อน ท่านดูลายนะคะ ดูลายดูเชิงเลยนะคะ สีสวยงามนะคะ เราก็มาให้ท่านพิเศษเพียงห้าร้อยห้าสิบบาทนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะ ท่านใดอยากได้สินค้าใหม่ๆงามๆก็ทักทายกันเข้ามานะคะห้าร้อยห้าสิบบาทเท่านั้น จัดราคาพิเศษตลอดนะคะ วรดาผ้าคามนะคะ อยู่ที่จังหวัดสกลนครนะคะ อันนี้เราพิเศษเลยนะคะ number สามนะคะห้าร้อยห้าสิบนะคะ สินค้าของเราโอเคทุกผืนนะคะ นี่ค่ะ ดูเชิงดูลายงามมากนะคะ พิเศษเลยนะคะ เราจะไม่มีการเก็บปลายทางนะคะ ของเราขายตรงหน้าปกแล้วขายด้วยความตรงชัดเจนนะคะ เราจะโอนก่อนเท่านั้นนะคะ เงินมาสินค้าส่งเลยนะคะ นี่ค่ะลายนี้ก็งามพ่อแม่พี่น้องดูดีๆนะคะ อันนี้นี่ค่ะเห็นไหมคะสีเรียกว่าสีบักหว่านะคะ สีภาษาอีสานเรียกสีบักหว่าเห็นไหมคะสวยน้ำตาลออกบักหว่านะคะ ดูลายดูเชิงนะคะห้าร้อยห้าสิบบาทเนาะวันนี้เราโอเคไหมคะ เราโอเคด้วยกันนะคะ สินค้าของเราเป๊ะๆนะคะ สินค้าของเราทุกผืน สินค้าของเรางามขี้ออกมายิ่งสวยนะคะ ผ้าของเรารับรองได้แต่ละผืนงามมากนะคะ ดูเชิงดูลายนะคะ ดูลายดูเชิงสวยแท้แน่นอนนะคะ เราพิเศษให้ท่านนะคะห้าร้อยห้าสิบเท่านั้น เราจัดโปรให้ท่านทุกคลิปอยู่แล้วนะคะ สินค้าของเราผืนนี้ก็สวยนะคะ ท่านดูดีๆนะคะ สินค้าของเราโอเคเลยนะคะนี่ค่ะ สีสวยเหลืองทองนะคะ ท่านดูเลยนะคะ สินค้าของเราสวยตรงปกอันนี้งามนะคะ เหลืองตัวนี้เป็นเหลืองอ่าไพรนะคะ เรียกว่าเหลืองไพรนะคะ เราก็มาให้ท่านพิเศษห้าร้อยห้าสิบนะคะ จากราคาเจ็ดเก้าเก้านะคะ เราให้ห้าร้อยห้าสิบเราพิเศษให้ท่านทุกทุกคลิปทุกทุกทุกฤดูกาลนะคะฤดูกาลไหนเราก็ลดลดลดอยู่แล้วนะคะ อันนี้ number ห้านะคะห้าร้อยห้าสิบเท่านั้นนะคะ เราพิเศษให้ วันนี้รู้สึกเวลาก็ดึกแล้ววรดาก็เหนื่อยล้าทำงานหลายอย่างนะคะ สวยทุกผืนนะคะ สู้สู้จนจนลมหายใจสุดท้ายแล้ว โอเคนะคะ อันนี้มาเป็น number ที่หกนะคะ สวยนะคะ เบอร์ที่หก number ที่หกเนี่ยดูลายนะคะ งามมากนะคะ นี่ค่ะ number หกนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะ เข้ามาดูมาชมเลยนะคะ สินค้าของเรามีจริงพร้อมขายตรงหน้าปกทุกผืนทุกชิ้นทุกอันนะคะเพราะสินค้าของเรามีตลอดนะคะ ทุกอาทิตย์ทุกอาทิตย์สินค้าจะมาเลยนะคะ วันนี้เราก็มาให้ท่านเหมือนเดิมนะคะ จากเจ็ดเก้าเก้า ห้าร้อยห้าสิบนะคะ ดูเชิงดูลายสวยแท้ๆแน่นอนเลยนะคะ สวยจริงๆนะคะ โอเค ต่อไปเป็น number เจ็ดนะคะ number เจ็ดนะคะ number เจ็ดตัวนี้ออกสีพาสเทลม่วงนิดหน่อยนะคะ ท่านดูเชิงดูลายนะคะ สีพาสเทลออกม่วงนิดหน่อยนะคะ ท่านดูเลยนะคะ อันนี้ลายขอข้อเกี่ยวพ่อพญานาคผสมลายบันไดสวรรค์นะคะ สวยจริงๆนะคะ แต่ละลายนะคะ ผ้าของเรานี่รับรองได้นะคะ ว่าเราเลือกคัดสรรอย่างสวยงามเลยนะคะ สินค้าของเราโอเคนะคะ เลือกคัดสรรอย่างสวยงามนะคะ ห้าร้อยห้าสิบ เกินคุ้มเกินราคาจริงๆนะคะ ที่เราขายพิเศษ เพราะสินค้าเราโอเคทุกผืนทุกชิ้นทุกอันนะคะ ห้าร้อยห้าสิบ เท่านั้น ท่านใดสนใจรีบเลยนะคะ รีบมาเลย เพราะสินค้าเรามีจริงพร้อมขายนะคะ พิเศษสุดๆเลยนะคะ โอเคนะคะ number เจ็ดก็ผ่านไปนะคะ สินค้ารับรองได้นะคะ เนื้อดีนะคะ เนื้อดีเนื้อเงามากนะคะ นี่ค่ะ สวยๆนะคะ ท่านดูลายดูเชิงนะคะ สวยงามมากนะคะ ต่อมาเป็น number แปดนะคะ number แปดตัวนี้ก็สวยนะคะ อันนี้เป็นแดงอ่ำนะคะ ตัวนี้เรียกว่าแดงอ่ำท่านดูนะคะ สวยงามมากนะคะ สินค้าโอเคนะคะ สินค้าของเราโอเคนะคะ นี่ดูลายดูเชิงนะคะ ดูลายดูเชิงนะคะ นี่ค่ะสวยค่ะ เรียกว่าแดงอ่ำนะคะ ตัวนี้นะคะ แดงน้ำหมากนะคะ ตัวนี้สวย เราพิเศษให้ท่านเหมือนเดิมนะคะ ห้าร้อยห้าสิบ ท่านใดสนใจรีบทักเลยนะคะ รีบทักมาเลย เพราะสินค้าของเรามีจริงพร้อมขายมีแท้แน่นอนตรงหน้าปกทุกชิ้นทุกอันนะคะ เราจัดโปรให้ท่านอยู่แล้วนะคะ เพียง ห้าร้อยห้าสิบ เท่านั้น ท่านใดเข้ามาก่อนได้ก่อนนะคะ สินค้างามมากนะคะ งามจริงๆวันนี้เพราะว่าวรดาบอกท่านตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วนะคะ ว่าผ้าจะทอเสร็จเยอะนี่โอเค ทอเสร็จเยอะจริงๆนะคะ ห้าร้อยห้าสิบ เนาะ เราก็จะมาจัดโปรให้ท่านตลอดอยู่แล้วนะคะ สินค้าของเรานะคะ ตัวนี้ก็เป็นม่วงนะคะ แต่ม่วงคนละลายใกล้เคียงกันนะคะ พ่อแม่พี่น้องค่ะ ท่านดูเลยนะคะว่าโอเคไหม สินค้าของเราโอเคนะคะ นี่ค่ะ งามนะคะ ม่วงตัวนี้ก็สวยลายสวยนะคะ ลายแบบนี้ตัดอะไรก็สวย ตัดเสื้อคลุมก็ได้ ตัดผ้าซิ่นก็โอเคนะคะ เราก็มาจัดโปรให้ท่าน ห้าร้อยห้าสิบ เหมือนกัน สินค้าของเรามาพิเศษ บางผืนบางอย่างแทบจะไม่ได้กำไร แต่เราก็มาดึงใส่กันเนาะ เราก็พิเศษให้ท่านนะคะ ดึงใส่กันไปเนาะ บางผืนนะแทบจะไม่ได้กำไรนะคะ แต่วรดาก็จะมาดึงนะคะ ดึงใส่กันไปนะคะ นี่ค่ะ สวยนะคะ ท่านดูลาย ดูลายดูเชิงเลยนะคะ สวยงามมากค่ะ โอเคมาอีกผืนนี้นะคะผืนนี้เราก็มาให้ท่านพิเศษนะคะ สีนี้หายากนะคะ นานๆจะได้นะคะ สีแบบนี้นะคะ บางเที่ยวก็ไม่ได้สักผืนนะคะ ตัวนี้บางรอบไม่มีเลยนะคะ อันนี้ เป็นส้มออกอิฐนะคะ ตัวนี้นะคะนี่ค่ะสวยส้มออกอิฐงามนะคะ ท่านดูเลยนะคะ ว่าสินค้าของเรานี่ค่ะ สวยค่ะ number นี้สวยแน่นอนค่ะ ผ้าเรียบเนื้อดีเนื้อละเอียดนะคะ number สิบเอ็ด พ่อแม่พี่น้องค่ะ ทุกอย่างวันนี้ทุกอย่างทุกทุกครั้งวรดาก็ตอบตอบแทนพระคุณท่านอยู่เรื่อยๆ คือลดราคานะคะ เราจะไม่ขายเต็มเม็ดเต็มหน่วย เราขายเอาพออยู่ได้นะคะ เราก็เอาไปตามแบบว่า ทุกคนช่วยเหลือกันนะคะห้าร้อยห้าสิบเท่านั้นนะคะ จากเจ็ดเก้าเก้านะคะ เอาไปพออยู่ได้นะคะ พอที่เราได้ทุนต่อนะคะ ต่อยอดนะคะ ต่อยอดร้านค้านี่ค่ะ สวยสวยนะคะ เที่ยวที่แล้วเคยมานะคะวรดาขายไปแล้ว ถ้าผืนไหนที่สวยขายได้เราก็ขายอีกนะคะ โอเคแล้วเรามาตัวนี้นะคะ เราจะมาตัวนี้เหมือนตัวนี้วรดาก็ยกไปคลิปหนึ่งแล้ว แต่ถ้าท่านอยากได้นะคะ นี่ค่ะ ตัวนี้เป็นผ้าในนี้คือมีอยู่หกเม็ดนะคะ ปกติผ้าคนนี้ขายเม็ดหนึ่งสามร้อยห้าสิบแต่แม่กี่ทอท่านเอามานะคะ ท่านไม่ตัดออกนะคะ ท่านก็มาให้วรดาช่วยนะคะ ตัวนี้นะคะ เป็นผ้าทั้งหมดหกเม็ดแต่ท่านขายในราคาแบบนี้แค่เม็ดละสองร้อยห้าสิบนะคะนี่ค่ะ สวยงามมากนะคะ แต่ผ้าลายนี้มีอยู่สามเม็ดนะคะสามเม็ดนะคะ ต่อกันไปตัดใส่กันได้เลยนะคะ ลายนี้ ก็สามเม็ดนะคะ ลายแบบนี้ตัดกระโปรงขึ้นมาสวยงาม อันนี้เป็นสีดำนะคะ คามดำนะคะ คามดักแด้ดำแบบนี้ละค่ะ ชีกวางคามดักแด้ดำท่านเอาเลยนะคะ มีหลายคนลูกค้าวรดาอยากได้นะคะ คามดำชีกวางนะคะ อันนี้ตกไปพันห้านะคะ ผืนนี้นะคะ เพราะว่ามีหกเม็ดนะคะนี่ค่ะ ท่านใดสนใจรีบทักเลยนะคะวรดาให้ท่านพิเศษเลย หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะคะ โอเค พ่อแม่พี่น้องค่ะ คลิปนี้ท่านเข้ามาดูมาชมท่านก็ทักทายกันเข้ามานะคะ วันนี้เราก็มีทุกชิ้นทุกอันมานำเสนอให้ท่านถูกๆในราคาพิเศษ หากท่านอยากได้อะไรก็ทักทายจากเบอร์โทร ศูนย์ เก้า แปด ห้า หนึ่ง สี่ สอง เข้ามาหาวรดาผ้าคามเลยนะคะ อยู่ที่จังหวัดสกลนครนะคะ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพิ่มเติมให้ด้วยนะคะ ดูโฆษณาให้ด้วยนิดนึงนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เมตตา ขอบคุณทุกคนที่อุดหนุน ขอบคุณทุกคนที่ให้กำลังใจ ทุกคนที่เอื้อเฟื้อต่อวรดาก็กราบขอบพระคุณทุกทุกท่านค่ะ